ครับผมชื่อเด็กชายชยาพัฒน์ศรีลวง วันนี้ผมจะมารีวิวไม้เนาะยูนิคอร์นครับ
อ่าทำยังไงครับ นั่งยังไงครับยัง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 ใครซื้อให้ครับตัวนี้
แม่ครับ
แม่ครับขอบคุณครับแม่หรือยังครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับกระยอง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 ไปตามไปครับ ตามตามตามพี่โอไปครับ ตามพี่โอไปครับ
Sentence structure
ไปสำรวจบ้านกันครับ
Number two.
กระยอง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 
Almost. เกือบ It's
พี่บอลเนี่ย
almost
สนุกไหมครับพี่โอสนุกไหมครับ
time to. Verb one.
สนุกครับ
It's almost time to leave. เกือบถึงเวลาต้องไปแล้ว
It's almost time to leave.
อ้า ตีลมมาตีลม